โดยโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายอนุบาลและฝ่ายประถมค่ะได้จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติเพื่อเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้นักเรียนได้แสดงความรักความเคารพและความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีของตนค่ะ กิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดขึ้นทั้งฝ่ายอนุบาลศึกษาและฝ่ายประถมศึกษาค่ะเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคมให้นักเรียนได้แสดงความรักความเคารพและความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีของตนค่ะซึ่งที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายอนุบาลศึกษามีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุมาลีชัยเจริญที่ปรึกษาคณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นประธานเปิดกลวยถวายราชสักการะกล่าวอาเสรวาทราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ขณะที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายประถมศึกษาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สราวุธจักเปงรองคณบดีฝ่ายโรงเรียนสาธิตและนวัตกรรมการศึกษารักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นประธานเปิดกรวยดอกไม้วางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมรา ขออภัยครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมด้วยพระคณะครูอาจารย์ผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมในพิธีจากนั้นทั้งหมดร่วมกันร้องเพลงเทิดพระเกียรติชมการแสดงจินตลีลาของนักเรียนและมีการเดินแฟชั่นชุดผ้าไทยคู่แม่ลูกด้วย โดยรองคณบดีฝ่าย โดยรองคณบดีฝ่ายโรงเรียนสาธิตและนวัตกรรมการศึกษารักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่าโรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดกิจกรรมวันแม่ซึ่งเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆได้เข้าใจถึงเรื่องความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ และไม่ใช่เฉพาะวันแค่วันแม่เท่านั้นนะครับยังได้มีการปลูกฝังในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิต ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ต่างซาบซึ้งใจและได้แสดงความรักจาก ลูกที่มีต่อแม่นะครับผ่านกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยเราไปฟังเสียงของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สราวุธจักเปงกันครับ
สำหรับกิจกรรมวันแม่แห่งชาตินะครับของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายประถมศึกษาศึกษาศาสตร์ในปีนี้นะครับเราก็จัดขึ้นทุกปีนะครับปีนี้เราจัดขึ้นมาเพื่อเป็นการร่วมถวายพระราชสดุดีนะครับเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับพระพันพันปีหลวงนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเรายังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้มีความรักความผูกพันนะครับของแม่ลูกเราด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งวันนี้เราทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ให้เด็กเนี่ยได้สั่งสร้างผลงานที่ระลึกนึกถึงพระคุณของคุณแม่นะครับในรูปแบบต่างๆนะครับของจะมีเรื่องของการวาดภาพการเขียนเรื่องเขียนเรียงความนะครับเขียนเรื่องราวนะครับหรือแต่งบทประพันธ์ต่างๆเพื่อระลึกถึงพระคุณของแม่และในกิจกรรมวันนี้เด็กๆก็จะเอาผลงานที่ที่นำที่ได้มาประกวดที่ได้มาสร้างขึ้นมาเนี่ยเอาเอามานำเสนอในกิจกรรมวันแม่วันนี้ด้วยนะครับขณะเดียวกันแม่นะครับ